ประวัติศาสตร์ไทย ดาวเทียม KNACKSAT-2 ปล่อยขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ ร่วมภารกิจญี่ปุ่น ส่งของไป ISS นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ เพราะเมื่อเช้าวันที่ 26 ตุลาคม พศ 2568 เวลา 9 นาฬิกา 15 นาที ตามเวลาญี่ปุ่น ดาวเทียมฝีมือคนไทย KNACKSAT-2 ได้ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศสำเร็จแล้ว ไปพร้อมกับยานขนส่งเสบียง HTV-X1 ของสำนักงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่น หรือจักซา จุดเริ่มต้นของภารกิจ ภารกิจนี้เกิดขึ้นที่ฐานปล่อยโยชิโนบุ Launch Complex ณ ศูนย์อวกาศทานากาชิมะ หรือทานากาชิมะ Space Center ซึ่งเป็นหนึ่งในฐานปล่อยจรวดที่สวยและทันสมัยที่สุดในโลก จรวดที่ใช้ในภารกิจนี้คือ H3 หมายเลข 7 โดยบรรทุกยานขนส่งสินค้าแบบไร้คนขับรุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น ชื่อว่า HTV-X1 หรือที่เรียกอีกชื่อว่า New Unmanned Cargo Transfer Spacecraft เป้าหมายหลักของภารกิจนี้ คือการนำเสบียงและอุปกรณ์ต่างๆ ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ISS พร้อมกับดาวเทียมขนาดเล็กจากหลายประเทศ รวมถึงของไทยเรา KNACKSAT-2 ดาวเทียมฝีมือคนไทย ดาวเทียม KNACKSAT-2 เป็นผลงานของทีมวิศวกรและนักวิจัยไทย ที่พัฒนาขึ้นต่อยอดจาก KNACKSAT รุ่นแรก โดยมีเป้าหมายเพื่อศึกษาการทำงานของระบบสื่อสาร การควบคุมทิศทางดาวเทียม และการทดสอบเทคโนโลยีขนาดจิ๋วในอวกาศ ดาวเทียม KNACKSAT-2 มีขนาดเล็กเพียงไม่กี่กิโลกรัม แต่บรรจุเทคโนโลยีที่ออกแบบและประกอบโดยคนไทยแท้ๆ ทุกชิ้นส่วนผ่านกระบวนการตรวจสอบจากจักซ่า ก่อนจะได้รับสิทธิ์ให้ร่วมเดินทางในภารกิจจริง
ภารกิจปล่อยจรวดประสบความสำเร็จ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 15 นาทีตามเวลาญี่ปุ่น หรือประมาณ 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จรวด S3 หมายเลข 7 ได้จุดระเบิดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จากฐานปล่อยโยชิโนบุคอมเพล็กซ์อย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบ ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ระบบต่างๆ รายงานผลว่า การแยกชั้นของจรวด และการปล่อยยาน HTV-X1 เป็นไปตามแผน นั่นหมายความว่า ดาวเทียมไทย KNACKSAT-2 ได้เข้าสู่วงโคจรของโลกสำเร็จ ความหมายที่ยิ่งใหญ่ของภารกิจนี้ แม้ KNACKSAT-2 จะมีขนาดเพียงกล่องเล็กๆ แต่มันแทนสัญลักษณ์ของความสามารถคนไทย ที่ก้าวขึ้นไปสู่วงการอวกาศอย่างภาคภูมิใจ นี่คือความร่วมมือระดับนานาชาติ ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น ที่ช่วยเปิดประตูให้เยาวชน และนักวิจัยไทย ได้สัมผัสประสบการณ์จริงในภารกิจระดับโลก และที่สำคัญ มันคือการวางรากฐาน ให้ไทยพัฒนาดาวเทียมของตัวเองต่อไปในอนาคต ทั้งในด้านการสื่อสาร การสำรวจ และระบบ IoT บนโลกจริง เสียงจากคนไทย และแรงบันดาลใจ หลายคนในวงการอวกาศไทยกล่าวว่า นี่คือแรงบันดาลใจครั้งใหม่ ที่จะผลักดันให้เยาวชนไทย หันมาศึกษาด้านอวกาศ วิศวกรรม และเทคโนโลยีมากขึ้น เพราะ KNACKSAT-2 แสดงให้เห็นว่า แม้เราจะเป็นประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เราก็มีความสามารถที่จะส่งผลงานขึ้นสู่วงโคจรโลกได้จริง เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน และชาวญี่ปุ่นที่มีความคิดเห็นต่อข่าวนี้กัน
คุณฮารุโตะ มินาเซกได้กล่าวว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย ส่งดาวเทียมของตัวเองขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะได้ร่วมภารกิจจริงกับจักซ่าและ ISS นี่คือก้าวสำคัญที่พิสูจน์ว่า อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวของคนเอเชียอีกต่อไปครับ คุณไลซาน นูเอา ได้กล่าวว่า ผมติดตามข่าวนี้ตั้งแต่ตอน KNACKSAT รุ่นแรก ตอนนั้นยังเป็นแค่ดาวเทียมทดลอง แต่วันนี้เห็น KNACKSAT 2 ขึ้นสู่วงโคจรจริง ๆ แล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนเห็นลูกหลานของเอเชียเติบโตขึ้นในวงการอวกาศ ผมภูมิใจแทนคนไทยจริง ๆ ครับ คุณมิโฮะ คาริยามะ ได้กล่าวว่า เป็นข่าวที่อบอุ่นหัวใจมากค่ะ ไทยและญี่ปุ่นร่วมมือกันได้อย่างสวยงาม การที่จักซ่าเปิดพื้นที่ให้ดาวเทียมไทยร่วมเดินทางไป ISS แสดงถึงมิตรภาพทางวิทยาศาสตร์ที่งดงาม ฉันเชื่อว่าในอนาคต เราจะเห็นดาวเทียมจากประเทศอื่น ๆ ในเอเชีย ลอยอยู่ข้าง KNACKSAT แน่นอนค่ะ คุณริคาโด มินจู ได้กล่าวว่า วงการอวกาศเคยเป็นของชาติมหาอำนาจ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ การที่ไทยสามารถสร้างและส่งดาวเทียมด้วยฝีมือคนในประเทศ มันแสดงถึงพลังของความรู้และความร่วมมือที่แท้จริง ผมยกนิ้วให้เลยครับ คุณชินจิโร่ นากายามะ ได้กล่าวว่า เห็นจรวด H3 ปล่อยขึ้นจากทานิกาชิมะแล้ว รู้สึกขนลุกเลยครับ เพราะรู้ว่ามีผลงานของคนไทยอยู่ในนั้นด้วย ผมอยากให้เด็กๆ ญี่ปุ่นและไทยได้เห็นภาพนี้ แล้วรู้ว่าความฝันเกี่ยวกับอวกาศสามารถเกิดขึ้นได้จริง แม้จะเริ่มจากประเทศเล็กๆ ครับ คุณคายุรัน อิเสา ได้กล่าวว่า ตอนที่เห็นชื่อ KNACKSAT-2 ในรายชื่อดาวเทียม ผมแปลกใจมาก เพราะไม่คิดว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะได้ร่วมภารกิจกับ ISS แล้วพอได้รู้ว่ามันสร้างโดยนักศึกษาวิศวกรรมไทย ผมต้องยอมรับเลยว่า ไทยกำลังมาถูกทางในเรื่องเทคโนโลยีครับ คุณเอมิยะ ซาโตโกะ ได้กล่าวว่า ข่าวนี้ทำให้ฉันยิ้มเลยค่ะ การร่วมมือระหว่างประเทศในเอเชียเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นมานานแล้ว ฉันชอบแนวคิดของ KNACKSAT-2 ที่ไม่ได้ใหญ่โตเกินไป แต่มีเป้าหมายชัดเจน มันสะท้อนแนวคิดของคนเอเชียที่เรียบง่ายแต่มั่นคง
คุณลีอันโซทาลิได้กล่าวว่า ผมคิดว่าภารกิจนี้เป็นตัวอย่างของซอฟต์พาวเวอร์ทางวิทยาศาสตร์เลยครับ ไทยไม่ได้ส่งแค่ดาวเทียมขึ้นอวกาศ แต่ส่งความตั้งใจ ความร่วมมือ และศักยภาพของเยาวชนไปด้วย โลกจะเริ่มมองเอเชียในมุมใหม่แน่นอนครับ คุณยูริโกะทาคาเซะได้กล่าวว่า ตอนที่ดูถ่ายทอดสดการปล่อยจรวด ฉันน้ำตาคลอเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่จรวดพุ่งขึ้นฟ้า แต่มันคือความฝันของนักศึกษาไทยที่กลายเป็นจริง ฉันอยากให้แจ็กซ่าทำโครงการแบบนี้กับประเทศเพื่อนบ้านให้มากขึ้นค่ะ คุณคิรันลาวินได้กล่าวว่า ผมมองว่าภารกิจนี้มีความหมายทางจิตใจมากกว่าทางเทคนิค เพราะมันทำให้เห็นว่า ประเทศเล็กๆ ที่ไม่เคยมีโอกาสในวงการอวกาศ ก็สามารถสร้างบางสิ่งที่บินขึ้นไปอยู่เหนือโลกได้ ถ้ามีความพยายามและการสนับสนุนที่ดี คุณมินาโรยูอิจิได้กล่าวว่า รู้ไหมครับว่าข่าวนี้กำลังเป็นไวรัลในกลุ่มนักเรียนวิศวกรรมของญี่ปุ่น เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไทยทำได้ มันสร้างแรงกระตุ้นให้เราอยากพัฒนาโครงการร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านให้มากขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับ คุณหลินโดฮาได้กล่าวว่า ในฐานะคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันรู้สึกเหมือนได้แรงบันดาลใจมากเลยค่ะ การเห็นดาวเทียมจากภูมิภาคของเราถูกส่งไปกับภารกิจของญี่ปุ่น มันทำให้ฉันเชื่อว่า อนาคตของอวกาศไม่จำเป็นต้องอยู่ในมือของประเทศมหาอำนาจเสมอไป คุณเอนจิโร่ มารุโนะได้กล่าวว่า ไทยเป็นประเทศที่ผมชื่นชมมานานในเรื่องความพยายาม ตอนนี้พอเห็นพวกเขาทำสำเร็จ ผมรู้สึกว่าอนาคตของเทคโนโลยีเอเชียกำลังมาถึงจริงๆ หวังว่า KNACKSAT-3 จะได้ร่วมภารกิจกับญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ คุณอายนะโมริตะได้กล่าวว่า KNACKSAT-2 เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่งดงามระหว่างคนรุ่นใหม่ในเอเชีย ฉันเห็นรูปทีมไทยที่ยืนถือธงชาติ แล้วรู้สึกภูมิใจแทนเลย พวกเขาไม่ได้แค่สร้างดาวเทียม แต่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งภูมิภาค คุณทามารินโซจิยะได้กล่าวว่า ในฐานะคนที่ติดตามโครงการอวกาศมาหลายปี ผมอยากบอกว่าภารกิจนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเอเชีย เพราะมันแสดงให้เห็นว่า แม้เราจะมาจากประเทศที่ต่างกัน แต่เมื่อเราร่วมมือกัน เราก็สามารถส่งความฝันให้ลอยไปในอวกาศได้จริงๆ
หนึ่งก้าวของไทยสู่จักรวาล การปล่อยดาวเทียม KNACKSAT-2 สำเร็จในวันนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความฝันและความมุ่งมั่นของคนไทย จากวันนี้เป็นต้นไป ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่าลืมนะคะ ที่นั่นมีผลงานของคนไทยกำลังโคจรรอบโลกอยู่ KNACKSAT-2 ดาวเทียมไทยสู่อวกาศจริง กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดภารกิจต่อไปของวงการอวกาศไทย